ได้พิจารณาอะไร แต่ว่าผมไม่ได้พิจารณาเรื่องบุหรี่นะ มันอยู่ดีๆมันมาพิจารณาเองเนี่ย เมื่อตอนตื่นนอนนี่แหละครับ ก็เลย เอาประสบการณ์มา มา มาบอกนะครับ ว่าการเลิกบุหรี่ไม่ยากเลย อืม หลายๆคนเขาก็บอกครับว่ามันไม่ยาก ซึ่งผมก็ไม่เชื่อหรอก ที่เชื่อไง เลิกไง ตื่นมาก็เอาอีกแล้ว อะไรเงี้ย จะเข้าห้องน้ำจะกินข้าวกินอะไรก็เอาอีกแล้ว รู้สึกอีกแล้ว มัน มันไม่ง่าย แต่มันก็ไม่ยากครับ อยู่ที่ว่าเราเข้าใจ จุด เปลี่ยนของมันหรือเปล่า ว่าเราต้องการเลิกมันเพราะอะไร ว่าเราสูบมันเพราะอะไร เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราสูบมันเพราะอะไร อืม พอเข้าใจว่าสูบมันเพราะอะไรเสร็จแล้วอ่ะ ค่อยไปเข้าใจว่าเราจะเลิกสูบมัน เพราะอะไร ผมทำได้ คุณก็ทำได้ <laughs>